ปฏิบัติธรรมยากหรือว่าง่าย ฮะ ง่าย เราเกิดมาเพื่ออะไรนะ เพื่อสร้างบารมีแล้วกลับนิพพานในชาตินี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีแล้วกลับนิพพาน ดังนั้นกรรมร่วมของโยมอ่ะที่เขาอยู่ข้างๆเราอ่ะ ที่เขาคอยสร้างปัญหาให้เราอ่ะนี่แหละคือทางสร้างบารมีของโยม กลับไปเรียนรู้อยู่กับเขาให้ได้ กลับไปปรับอารมณ์อยู่กับเขาให้ได้ กลับไปใช้ปัญญาอยู่กับกรรมร่วมให้ได้นี่แหละคือการสร้างบารมีสังขาร นี่แหละคือการสร้างบารมีทางจิตวิญญาณ สิ่งที่เข้ามากระทบ สิ่งที่ไม่แน่ชัดในชีวิตสิ่งที่ต้องการความตอกย้ำสิ่งที่ต้องการปัญญาที่สามภายในจิตปลดล็อกอะไรบางอย่างจากอะไรบางอย่างจากใครบางคนนี่แหละคือวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณที่โยมกำลังจะพัฒนาตัวเองไปสู่การสร้างบารมีที่สมบูรณ์ทั้งนั้น ดังนั้นเรื่องของกรรมร่วมที่มาถามเนี่ยโยมอาตมาภาพก็บอกโยมกลับไปว่าโยมโยมกลับไปใช้ชีวิตกับเขาให้ได้นะเพราะนี่คือวิถีการสร้างบารมีของโยมเลย โดยไม่ต้องเสียตังค์เนาะ เสียแต่ความรู้สึกเนาะ แต่ได้บารมี เสียอารมณ์แต่ได้บารมีนะ เสียความรู้สึกแต่ได้บารมีนะ เสียกำลังใจแต่ได้บารมีนะ เสียน้ำตาแต่ได้บารมีนะ มันมีที่ไหน ดังนั้นถ้าเราเสียอะไรไปแล้วในชีวิตขอให้โยมได้บารมีกลับมา แม้ขณะที่มันเสียเนี่ย เราจะไม่มีสติ มีคนมาด่าเราเราก็ร้องไห้เสียน้ำตาพอรู้ตัวเอาแล้วกูไม่ยอมเสียฟรีๆหรอก ขอปัญญาจากสิ่งที่เราเสียน้ำตาดูสิ คิดพิจารณาเอาจิตที่มีบุญญาฤทธิ์ใช้เป็นประโยชน์ปรุงแต่งให้มันจบไปทางที่เป็นกุศลให้ได้แล้วในที่สุดโยมจะได้บารมีสร้างนี่คือบารมีสร้างของจริงเลย โดยไม่ต้องเอากำลังไป ไปทุบดินไปปั้นดินไปสร้างพระธาตุเจดีย์อะไรสักอย่างเลยเนี่ย บารมีสร้างเต็มๆเลยเนี่ย โยมเคยมองเห็นไหมว่าเนี่ยมันคือบารมีสร้าง ดังนั้นอาตมาภาพจึงไม่เคยหวั่นเลยกับแรงที่เข้ามากระทบ เรารับฟังเราแก้ไขปัญหาเราปรับตัวเราเรียนรู้และเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นครูบาอาจารย์สอนจิตของเราอยู่ในทุกสถานการณ์เนี่ยมันคือการสร้างบารมี บารมีธรรมบารมีธรรมบารมีธรรม อยู่ในบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าเธอโยมดีที่สุด บารมีสร้างยากหรือสร้างง่าย สร้างได้ทุกวันเนาะ ทุกวัน นี้เห็นไหม อย่าไปเลือกอยู่กับคนที่เราชอบอย่างเดียวนะอยู่กับคนที่เราไม่ชอบด้วยเนาะดูกับมันดูซิว่าเวลาเรานั่งอยู่กับเขาเนี่ยจิตฉันเป็นกลางหรือเปล่า หรือว่าเวลานั่งอยู่กับเขาแล้วเนี่ยฉันเนี่ยแม่ ฟังธรรมะรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าโยม ประคองจิตได้จิตมีบุญญาฤทธิ์หมด จิตมีบุญญาฤทธิ์หมด ปฏิบัติธรรมง่าย เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีแล้วกลับนิพพานในชาตินี้ เคลียร์กับพลังงานที่มองไม่เห็นนะง่ายมากเนาะ มีธูปเทียนดอกไม้มีมือมีจิตบริสุทธิ์นะพูดอะไรก็พูดเถอะโยมถอยหมดอ่ะ อันเนี้ยเคลียร์กับพลังงานนะ แต่เคลียร์กับพลังงาน วี ไอ พี เนี่ยยากหน่อย รู้จักพลังงานรู้จักพลังงาน วี ไอ พี ไหม ผี วี ไอ พี รู้จักผีผี วี ไอ พี ไหม ใครผี วี ไอ พี อ่ะตัวเราเนี่ยเนี่ยผี วี ไอ พี เนี่ย ผีไปไหนมาไหนได้สั่งได้ทุกอย่าง วันไหนที่เราตายไปปุ๊บเราก็ไม่ใช่ผี วี ไอ พี แล้วนะ แต่เวลาเคลียร์กับผี วี ไอ พี เนี่ยมันต้องยกแม่น้ำ ไม่ใช่เจ็ดสายไม่ใช่ห้าสายเก้าสายสิบสายยี่สิบสาย ยกแม่น้ำนายมาเลยทีนี้ เพื่อเคลียร์ให้เขาว่าต้องไปปฏิบัติธรรมนะต้องรักษาจิตนะต้องภาวนาจิตนะยากยากไหมโยมขวัญว่า ไม่ยากเนาะยากสำหรับคนที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกแต่โยมเชื่อไหมอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอ่ะเดี๋ยวง่ายเองเนาะ ง่ายเอง เดี๋ยวง่ายเองง่ายเอง ง่าย